เซียนยั่ง ช่างใจไก่ต้ม เพิ่นได้หมื่อบั้งไฟมาจากค่ายภูมิวรินทร์ของพ่อใหญ่ออดบ่
ของตาซ่า
ทีมงานจากค่ายของพ่อใหญ่ออดก็คือซ่อมเบิ่ง ภูมิวรินทร์สิงห์ฟังเซ <laughs> เพิ่นไปเฮ็ดเฮือนอยู่หั่น เฮ็ดเฮือนให้พ่อใหญ่สมว่าหั่น เลยไปจักซื้อหรือลักมาก็บ่จัก ได้มา ได้ไอ้ขนาดนิ้วมาบั้งหนึ่ง เขาอัดหัวมันแตกหรือหยังล่ะ เขาเลยให้ซื่อๆ มาบั้งหนึ่ง เพิ่นก็เลยมาตำจุกๆๆๆ อยู่นี่ ตอนทุบผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ตอนนี้กำลังตำ มันเป็นขี้หมื่อบั้งไฟท่อนิ้ว เลยมาตำใส่มาด ในอัตราส่วน 1 ขีดต่อกิโล ตอนนี้กำลังตำอยู่ ตำเจือกๆ ได้ประมาณสามสี่ผลงานเพลงว่า โอ้ บ่ธรรมดาตัวนี้ ว่าซั่นว่า <laughs> ปานนั้นเลยว่าโลละ 150 ก็พอขายขี้หมื่อ ว่าซั่นว่า
โอ้ย
บัดตำเองกันว่า โอ้ ว่าซั่นว่า <laughs> มือทำท่าสิโพงแล้วว่าซั่น ผ่านไปห้าผลงานเพลงขี้หมื่อยังซูซีซูซีอยู่ บ่ทันได้ว่าสิฟึบวาบคือเขา
แต่แนวนี้บ่ 500 ก็บ่ซื้อดอก
<laughs> ฟังติล่ะ โลละ 500 ก็พอซื้อว่าซั่น
สิมาตำแนวนี้ มันหมูต้น
ตำขายมื้อละกิโลนี่มันหนักกว่าเฮ็ดงานมื้อละ 400 ตัว <laughs> เก็บได้ระยะหนึ่งอะนะ มันกำลังสิเข้ากันนะ ตัวนี้มันเป็นปุ๋ย เป็นขี้เกียจม้าบินแม่นบ่
เพิ่นว่าซั่นแหละ
เพิ่นว่าม้าบิน เดี๋ยวสิไปจูดให้เบิ่ง ยังเปียกๆ อยู่นี่ล่ะ นี่ ก้อนบักใหญ่นี่ล่ะ ของกับของฟรีดอกเฮา เอาสิจูดให้เบิ่งเด้อนี่เด้อ ยังเปียกๆ อยู่เด้อนี่ ฝนตกฟ้าก็มืด จูดบั้งไฟกาบกล้วยมันก็บ่เห็นดอก มันก็ได้ยินแต่เสียง เบิ่งสิเป็นจั่งใด ตัวนี้ยังเปียกๆ อยู่เด้อนี่ เปียกส่ำใด เห็นนะ เป็นก้อนเลยล่ะ เบิ่งความแรง โอ้โห ตาย โอ้โห ตาย โอ้ย มาตรฐานสมพอบั้งไฟเขาเจ้าขึ้นได้ดีดอก ภูมิรินทร์สิงห์ฟังเซ สิงห์ฟังทรายก็ดี เบิ่งตั้งแต่ เว้ย สิเมื่อหั่น จูดอยู่กองก็ยังบินฟึบเลย แน่นอน เฮ้ย เดี๋ยวให้มันแห้งจักหน่อย เดี๋ยวสิไปตากแล้วก็จูดให้เบิ่ง เพิ่นอยากเฮ็ดบั้งไฟ เพิ่นอยากลองขี้หมื่อ เพิ่นอยากเอาขี้หมื่อค่ายน่ะมาตำ แล้วก็ซุ่มเฮ็ดบั้งไฟกาบกล้วย มาตุหางกันกับค่าย ส. ใส่กับสูตรปุ๋ยม้าแดง <laughs> ระหว่างขี้หมื่อจากค่ายภูมิวรินทร์ สิมาใส่กับม้าบิน โอ้ ม้าแดง ระหว่างม้าบินกับม้าแดง ตัวใดสิมีไชกว่ากัน หรืออาจสิได้งัดมือควงของจากท่านอาจารย์พญาสากเหล็กมารับมือในการต่อสู้ชิงชัยกันก็บ่จัก <laughs> <laughs> ว่าสิทำการจัดบั้งไฟกาบกล้วยชิงเงินรางวัล 1,000 บาท นี่กำลังฮึดฮัดฮึดฮัดอยู่ มีผู้สิเข้าร่วมแข่งขันอยู่ก็หลายคนอยู่ ช่างใจก็มาให้ไอเดียว่าบ่ต้องไปชิงเงินรางวัลพันดอกว่าซั่น ชิงปุ๋ยว่าซั่น ชิงปุ๋ยหว่านข้าวเนี่ยว่าซั่น เอ้า เว้าเข้าท่าอีกแล้ว <laughs> เงิน 1,000 ก็สิซื้อปุ๋ยได้กระสอบหนึ่ง แม่นบ่ ยูเรียสองบาท
ยูเรีย 820
820 โอ้ย ให้ไป
830
ให้ 1,000 แล้วเนาะ
1,000
แล้วสิเอาปุ๋ยบั้งไฟบ่มาเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นปุ๋ยหว่านข้าวนี่ คนก็สิเข้าร่วมชิงชัยหลายอยู่เด้ บ่ได้เสียค่าอิหยังเนาะ เอาบั้งไฟมาจวดเอาซื่อๆ นี่ ผู้ใดได้เวลาหลายที่สุดก็รับปุ๋ยไปหนึ่งกระสอบไปหว่านข้าวบาด <laughs> ก่อนที่หว่านข้าวก็ไปเฮ็ดคลิปให้นำแหน่ล่ะ โอ้ย นี่ล่ะได้มาจากการพิชิตชัยค่าย ส. ว่าซั่น ว่าเก่งคักเก่งแน่ว่าซั่น ถือไปบั้งเดียวเอาได้ปุ๋ยมาหนึ่งกระสอบ <laughs>
ได้ฮอดจอยฮีโร่พู้นแล้วมาเอา
เออ จอยฮีโร่ก็สิเข้าร่วมมาจักแล้ว <laughs> ปุ๋ยหนึ่งสอบ ทีแรกว่าสิคิดค่าหางผู้ละ 5 บาท เบิ่งแล้วก็บ่พอสิได้ดิบได้ดีอิหยังดอก คือก็สิให้ซิงซื่อๆ นี่ล่ะ <laughs> ตอนนี้ก็มีผู้มาสนใจหลายคนอยู่นะ จักสิเฮ็ดมื้อใดล่ะ เดี๋ยวแห้งแล้วจั่งมาชมกันสิเป็นจั่งใด ว่าขี้มือสิแฮงส่ำใด เดี๋ยวลอง
แห้ง แห้ง
เดี๋ยวลองให้เบิ่งอีกหน่อยก็ได้นี่ มันหลายอยู่ๆ
แห้ง อันเนี้ยนี่แห้งมาก
นี่ขนาดเปียกๆ อยู่เด้นี่ นี่บ่ได้มีการตัดต่อใดๆ ทั้งสิ้น ยังเปียกๆ อยู่เลยนี่ นี่เบิ่ง เป็นขี้เกียจม้าบิน
น้องเห็นไฟขึ้น
โอ้
โอ้ย แรงมาก
โอ้ แน่นอน ของแท้ นี่ละของแท้ ของแท้ว่าแม่นแจ็คแป๊บโฮ
<laughs> แจ็คนั่นแจ็คนี่
เฮาแจ็คแป๊บห้า <laughs> เดี๋ยวแห้งยังเบิ่งกันกับสูตรขี้มือจากทุบเอาจากบั้งไฟท่อนิ้ว เขาให้มาบั้งหนึ่ง เลยมาตำใส่มาด สิเป็นจั่งใด
ไปอยู่ เออ ไปสิ ไปนี่สวยคำปะบ่ายโมงกว่าบ่าย 2
ตีไก่
ข้าจะปล่อยกูเนี่ย ให้สี
อ๋อ อันนี้ไปก็ไป เอาค่าครก
อาจารย์
เออ ค่าครกไปดีละ
โว้ย ก็จริงจะหมดทนตัวเนาะ
ไปตีไก่ละบาดนี่
ทีมงานมาแล้ว
จังว่าสโลแกน เล่นไก่ใช้เวลานาน เล่นบั้งไฟออกจากฐานกินกันทันที <laughs> จังว่าคนเล่นบั้งไฟเป็นหยังมันจังหลุบหลาย ว่ามันออกตัวบ่ได้คือไก่ <laughs> มือช่างใจไก่เก่ง ก็ได้ทำการแห้งเรียบร้อย ตำก็บ่แล้ว ฟ้าวหนีไปตีไก่ คาครกไว้ เลยทำการตำต่อแล้วก็ได้ตากแห้งไว้ให้ นี่ ซึ่งเป็นขี้มือบั้งไฟท่อนิ้ว จากค่ายภูมิรินทร์สิงห์ฟังเซ ของพ่อใหญ่ออด เพิ่นให้มา ไปเฮ็ดเฮียนก็เลยซื้อมา เป็นบั้งไฟท่อนิ้ว เขาอัดแล้วหัวมันแตกหรือหยังนี่ล่ะ เขาเลยให้มา ก็เลยมาทุบตำเอา เป็นบั้งไฟท่อนิ้ว เอามาใส่มาดเข้าไปประมาณ 1 ขีด หลังจากแห้งแล้วสิเป็นจั่งใด สิไปลองให้เบิ่ง แห้งเรียบร้อย ถ้ามันดีก็สิเปลี่ยนเอานะ เพราะว่าลาวบ่อยู่ ลาวไปตีไก่ ก็สิเอาปุ๋ยให้ลาว ก็สิเอาขี้หมื่อซุมนี้ไว้ เพราะว่าลาวบ่ฮู้ดอก <laughs> เดี๋ยวสิลองให้เบิ่งสิเป็นจั่งใด มีความเร็วบ่ เบิ่งสิเป็นจั่งใดบาดนี้ ตัวนี้เป็นขี้เกียจม้าบินเด้อ เป็นสูตรบั้งไฟท่อนิ้ว โอ้ เดี๋ยวสิทำการเอาใส่ใบตองให้เบิ่ง ซึ่งใบตองกล้วย มันแห้งแล้วนะ ว่าสิไหม้ ว่าสิไหม้บ่ เร็วส่ำใด ก็ถือว่าบ่เสียหาย ซึ่งเป็นขี้เกียจม้าบิน เดี๋ยวสิเอาขี้หมื่อควงของพญาสากไปจูดให้เบิ่ง เปรียบเทียบสิเป็นจั่งใด นี่เป็นขี้หมื่อควงจากพญาสากท่อสอง ได้มาตำปรุงใส่มาด ที่จูดแจ๊ดๆ กันอยู่ซุมื้อนี่ล่ะ สิเป็นจั่งใด เปรียบเทียบใกล้เคียงกับขี้หมื่อที่ได้มาจากภูมิมรินทร์สิงห์ฟังเซ่บ่ เบิ่งขี้หมื่อควงจากพญาสากนะ สู้เขาเด้อพญาสากเด้อ มา สูสีกัน เฮ้ย บ่หนีกัน พญาสากกับสิงห์ฟังเซ่ สู้กัน พอปานกัน เดี๋ยวสิเฮ็ดเปรียบเทียบขี้หมื่อสองตัวนี่ใส่บั้งไฟกาบกล้วยให้เบิ่ง ถ้าขี้หมื่อภูมิรินทร์สิงห์ฟังเซ่ของช่างใจไก่เก่งดี เฮาสิทำการเปลี่ยนเอาปุ๋ยให้ลาว เฮาสิเอาขี้หมื่อตัวนี้ไว้ ให้ลาวไปประมาณโล 8 เพราะว่ามันขี้หมื่อมันประมาณโลครึ่ง ให้ลาวไปโล 1 โล 8 ขีด เฮาก็ยักตัวนั้นไว้เลย <laughs> ขี้หมื่อดีเจ้าของบ่อยู่หัวใสละบาด <laughs> บักเสียงเมียงศรีถนนไซมาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> แห้งแล้วเก็บเข้าฮ่มบาดนี่ บรรยากาศเป็นแบบนี้พี่น้อง มันบรรยากาศเมฆ สำหรับบั้งไฟกาบกล้วย ถ้าจูดแล้วมันก็บ่เห็นน่ะนะ มันบ่ได้อรรถรสในการชม หันรอซะก่อน ชมขี้หมื่อไปซะก่อน ช่วงนี้ ตอนนี้กำลังมีผู้มาเฮียนในการเหลาไม้ล้างไฟ เพิ่นกำลังเหลา เพิ่นได้แก่นขามมาเหลาตุ๊กตุ๊กตุ๊กอยู่ เพิ่นได้ดีส่ำใดละ โปรดติดตาม <laughs> เนาะ เก็บไว้เลยเฮาบาดนี้ ลาวบ่อยู่ดอก ลาวไปตีไก่อยู่ ปกติเฒ่านี้ลาวก็บ่ค่อยเล่นบั้งไฟนะ ลาวเป็นเซียนย่าง ช่างใจไก่เก่ง เดี๋ยวสิทำการเปลี่ยนเอา เอาตัวนี้เก็บไว้ สิเอาปุ๋ยให้ลาวนะ เดี๋ยวสิเอาปุ๋ยตัวสิเปลี่ยนให้ลาว เอามาทดสอบให้เบิ่งว่าสิเป็นแบบใด <laughs> นี่คือขี้มือปุ๋ยม้าแดง จะทำการเปลี่ยนเอาของช่างใจไก่เก่ง ลาวบ่อยู่เปลี่ยนเอาเลย <laughs> ปกติลาวเป็นเซียนยางนะเฒ่านี่ เบิ่งให้เป็นจั่งใดบาดนี่ ตัวนี้ตัวสิเปลี่ยนเอาเด้อนี่ เป็นปุ๋ยม้าแดงนะ เออ เอาส่ำนี่ละ ลาวเซียนยางเอาไปยังดีแท้ <laughs> อ่ะ นี่ส่ำนี่ละ มันตำบ่ทันได้ว่าซั่น บอกลาวส่ำนี่ละ พี่น้องชมคลิปนี้แล้วก็อย่าบอกลาวเด้อ ถ้าผู้ใดฮู้จักลาวก็ได้ <laughs>